ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำอาหารกลางวันให้ดูค่ะ 今日嚟整誒食晏晝嘅，嚟炒粉俾大家睇，炒河粉嘅。好啦，睇啲材料有誒紮肉啦、乾蔥啦，誒ก็จะมีหมูยอแล้วก็หอมซอยนะคะ จะมาผัด จะมาผัดอ่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่จ้า 炒誒炒粉，你中意落咩肉都得嘅，隨得你中意啦。有河粉啦，有芽菜，又有誒芥蘭，มีถั่วงอกแล้วก็มีคะน้าค่ะ แล้วมาผัดค่ะพี่น้อง เช้าละ大家睇下啦。炒好簡單啲餸嚟食嘅，食晏晝，食晏晝。我多數都係自己煮嘢食嘅。落係咁多啦。就會落啲雞蛋落去嘅，等一陣先，คอยแป๊บหนึ่งค่ะ รอให้มันร้อนก่อนนะคะ จะมาผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่กินค่ะ ทำกินง่ายๆจ้ะพี่น้อง煮好簡單嘅，求求其其啦。落啲誒乾蔥落去先，ก็จะใส่หอมซอยเข้าไปก่อนนะคะ ใส่หอมซอยเนี่ยมันจะหอมกว่าใส่กระเทียมนะ落啲乾蔥落去咧比較香啲嘅，你落啲蒜頭咧冇咁香嘅。我炒好快嘅，大家。跟住落啲蛋落去啦，就咁樣整爛佢，เราทำไข่ให้แตกนะคะ แล้วก็ผัดเข้าไปค่ะ好啦，我落啲菜落去炒先。โอ้ยลืม唔記得摘肉，唔緊要，落埋佢。ก็จะลืมใส่ลืมใส่หมูยอค่ะ ไม่เป็นไรค่ะใส่ไปเลยจ้ะพี่น้องผัดเข้าไปเลย唔緊要啊，再而家一齊落唔緊要嘅。啲摘肉係熟咗㗎啦，啲摘肉你整熱佢就得㗎啦。頭先早啲唔記得落，掛住講嘢，ก็จะลืมใส่หมูไอหมูยอนะคะ ก็จะลืมใส่ค่ะตะกี้นี้ ตอนนี้ก็ใส่ไปเลยไม่เป็นไรเลยจ้ะเพราะว่าหมูยอเนี่ยมันสุกอยู่แล้วจ้ะพี่น้อง ทีนี้เราก็จะมาใส่เส้นจ้ะใส่ประมาณนี้แหละจ้ะไม่ใส่เยอะพอแล้ว ต่อที่หูจิ้วฝันเลยหลอดโตซีซีก็จะใส่พริกไทยเข้าไปเยอะหน่อยนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยหลอดที่โหเหยาเลย ใส่น้ำมันหอยเข้าไปจ้ะพี่น้อง หลอดที่ทิมซีเหยาใส่ใส่เอ่อ ซีอิ๊วหวานเข้าไปหลอดที่ทิมซีเหยา ก็ที่หลอดที่ซีเหยาเหรอเฮ้ยก็ใส่ซีอิ๊วเข้าไปจ้า ก็จะใส่น้ำปลาก็ได้นะ ถ้าไม่ชอบซีอิ๊วก็ใส่น้ำปลาได้จ้าก็ใส่น้ำมันงาเข้าไปหลอดที่มาเหยาเหรอเฮ้ยละ บอก ที่ทองเหรอเฮ้ย อ่ะ เต้าละ หมายความตานเลย ง่ายๆจ้ะพี่น้องผัดให้มันแห้งก่อนเช้าจะเฮ้ยก้อนสั้นไว้จีแก เช้าจะเฮ้ยก้อนสั้นที่นี่ก็คืออย่าซับแก อย่าซับเอาห้อยตายพอที่ปลายที่ก้อนสั้น ที่ชอยอ่ะที่เยต้องสกกันละเดี๋ยวเต้าต้องเคยเออ เต้าต้องเคยก้อนไว้จีสิเอาละอีกการเนี่ยตาหางว่าจะเศร้าเยสิ ตาหางจะจับไอ้เยเศร้าไอ้เยสินะตาก็ มาเศร้าแต่งเยสิ 炒啲粉炒飯好簡單嘅，大家好容易炒啫嘛，嗰啲粉炒得佢乾身先，而家仲未得嘅，得閒就執下嘢。ก็จะผัดให้มันแห้งก่อนถ้าเริ่มแห้งแล้วค่ะค่อยจีก้อนสั้นละ 炒得佢冇咁濕。好啦，差唔多噶啦。炒得佢開始乾乾地先，就要乾啲啲少少，等多兩分鐘啦。
好，就等多一分鐘，炒多多一分鐘先，等得佢乾身先。ก็จะผัดให้มันแห้งอีกสักหน่อยหนึ่งถ้ามันยังเปียกๆอยู่ค่ะ 炒得佢乾身，我中意食比較乾身少少。一陣食咧就加嗰啲醋落去，加誒、呃，如果唔夠甜可以加糖，同埋我食辣嘅我就要加嗰啲辣椒粉落去。呢個係泰國食法嘅。เดี๋ยวเรากินแล้วก็จะมาเพิ่มน้ำส้ม ถ้าไม่พอหวานเราก็เติมน้ำน้ำตาลเข้าไปแล้วก็ใส่พริกป่นค่ะ 落差唔多噶啦，熄火，上碟。嗱，煮食好簡單啫嘛，求求其其啦，求其都咁好味啦，係嘛？咧就咁樣啦。好啦，我就執埋一啲鑊俾大家睇，執埋啲鑊啲嘢先。嗱，炒出嚟就咁嘅樣嘅，大家嗱，炒河粉。嗱，完成啦，就食嘢，大家食啦，ค่ะไปกิน啦ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ。